วันนี้มีข่าวใหญ่เลยนะคะว่าคุณวิลสมิธขึ้นไปกลางเวทีออสการ์แล้วก็ตบหน้าคุณคริสร็อกที่เป็นพิธีกรกลางเวทีเลยนะคะ มาดูเนื้อข่าวกับเรื่องราวกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ Will Smith smacks Chris Rock on Oscar stage after Rock makes joke about Jada Pinkett Smith นะคะก็คือว่า Will Smith เนี่ย smack คือการตบหน้านะคะ Chris Rock บนเวทีออสการ์นะคะหลังจากที่ Rock makes joke ก็คือไปล้อเลียนนะคะเกี่ยวกับเจดาพินเคตสมิธก็คือเป็นภรรยาของคุณวิลสมิธนะคะะเดี๋ยวหนูสรุปเรื่องราวให้ฟังสักนิดนึงนะคะ ก็คือจากในรูปเห็นไหมคะที่คุณวิลสมิธยืนอยู่กับภรรยาค่ะนะก็คือภรรยาเขาเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องโกนผมอะค่ะ แล้วคุณคริสร็อกเนี่ยไปแซวว่ารอดูคุณเจด้าจะมาเล่นละครทางฝั่งขวามือเนี่ยเรื่อง จี ไอ Jane ที่นางเอกโกนผมอะค่ะ มันก็ทำให้เขาโกรธมากเขาก็เลยขึ้นไปกลางเวทีแล้วก็ไปตบหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวต่อกันค่ะในเนื้อหาข่าวนะคะ ก็คือภาพที่คุณวิลสมิธตบหน้าคุณร็อกนะคะ จริงๆหนุนก็เป็นแฟนคลับของวิลสมิธนะแล้วก็ตกใจมากที่ได้ข่าวว่าวิลสมิธขึ้นไปตบหน้าคนบนเวทีอะค่ะ มีใครเป็นแฟนคลับคุณวิลสมิธมั่งแล้วก็รู้สึกยังไงก็พิมพ์แชร์กันได้นะคะ มาดูในส่วนของข่าวกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอ่ะ As the ninety-fourth Academy Awards neared its end นะคะก็ในขณะที่การประกาศรางวัลนะคะครั้งที่ เก้าสิบสี่ เนี่ย near its end ก็คือใกล้จะจบสิ้นลงแล้วเนี่ย one of the biggest surprises rocked the night นะคะก็มีหนึ่งในเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก ๆ เลยนะคะที่เขย่าค่ำคืนนั้นนะคะ An intense exchange after Will Smith confronted Chris Rock after Rock made a joke about Smith's wife Jada Pinkett Smith's hair นะคะก็มีเรื่องรุนแรงมีความตึงเครียดเกิดขึ้นหลังจากที่วิลสมิธเนี่ย confronted คือไปเผชิญหน้ากับคริสร็อกนะคะ เรื่องที่คริสร็อกเนี่ย made a joke ก็คือไปล้อเลียนเกี่ยวกับทรงผมของภรรยาของวิลสมิธนะคะคุณคือคุณเจด้านั่นเองนะคะอ่ะดูต่อนะคะ Just minutes later หลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมานะคะ Smith won his first Oscar ก็วิลสมิธก็ได้รับการประกาศรางวัลว่าได้รับรางวัลออสการ์นะคะ taking home Best Actor for his role in King Richard สมิธก็ได้รับรางวัล Best Actor นะคะนักแสดงยอดเยี่ยมกลับบ้านไปในบทบาทนะคะของ King Richard Rock joked that he was looking forward to a sequel to G I. Jane starring Pinkett Smith. Rock เนี่ยไปล้อเลียนว่าเขาเนี่ย looking forward to คือตั้งหน้าตั้งตารอนะคะภาคต่อของ จี ไอ. Jane แล้วก็ให้เป็นดารานำแสดงโดย Pinkett Smith นั่นเองนะคะ leading Smith to make his way to the stage and smack Rock นะคะ leading ตรงนี้คือการที่ขึ้นไปบนเวทีนะคะคุณสมิธก็วิลสมิธขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปตบหน้านะคะไปดูเป็นวิดีโอนะคะ เพราะว่ามันก็จะเห็นภาพที่คุณวิลสมิธขึ้นไปแล้วก็ตบหน้าร็อกนะคะแล้วกลับมานั่งเนี่ยก็ยังมีตะโกนกลับไปเรื่องที่แบบเอออย่าพูดเรื่องภรรยาฉันอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็มีความคิดเห็นว่ายังไงก็พิมพ์กันไว้ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง